งแล้วเนาะสมใจเราไหมคะ
ค่ะ
แม่ว่าไงบ้างแบบกับเลือกมาเองกับมือ
ดีค่ะ ดี แปลกดีค่ะ จ้ะ
ทำทำไมถึงเลือกน้องครับ
คะแนนรวมน้อง ถ้าเอาคะแนนรวมน้องอ่ะ ก็คือขาด ขาดเลยเป็นน้องนะคะ แล้วก็ถามว่าเราเองก็ชอบอยู่แล้ว แต่ว่าเราก็เอาคะแนนรวมด้วย คะแนนหน้างาน แล้วก็ผลรวม เพราะผลรวมอ่ะ เป็นงานเก็บตัวของพี่อ่ะ น้องเหมือนคน เหมือนคนดีดตลอดเวลา energy เขาเยอะ เขาสามารถรองรับกับ energy ของเราได้อยู่แล้ว เราชอบอยู่แล้วโดยส่วนตัว แต่เราก็ต้องรอดูว่าหน้างานเขาจะเลือกกันไหม แล้วพอดีว่าหน้างานเลือกมาเป็นร้อยก็ ก็ถือว่าสมใจค่ะ
แม่ว่าเราจะดึงจุดขายอะไรของลิลลี่ออกมาได้บ้าง
ลิลลี่เหรอ energy นางเยอะ มันล้น ใช่ แล้วก็ แล้วก็มัน มัน มันมีความแก่น ความซน ความสดใสอ่ะ กันเชื่อว่าบริบทของแกรนคือมันม่วน มันต้องสดใส มันไม่ใช่แบบว่าจะต้องเดินยุรยาตอะไรอย่างเงี้ย กันเชื่อว่าลิลลี่ยังต้องปรับอีกเยอะเหมือนกัน แต่ว่าก็มีส่วนที่จะดึงมาใช้งานได้เยอะ คือเด็กคนนี้มีของแหละ รอดูแล้วกันนะว่ากันจะงัดออกมาได้หรือเปล่า งัดยากเหมือนกัน เพราะน้องออกแนวซนนะคะ
เนียลี่วันนี้มงลงแล้วเนอะสมดังใจหวัง
ก็ก็ดีใจมากๆค่ะ ก็สมอย่างที่หวังเลย เพราะว่าทุกๆกิจกรรมที่แม่กันจัดหนูก็เต็มที่ทุกอันมากๆเลยค่ะ อย่างเช่นแบบ ตั้งแต่วัน day one เลยหนูก็ใส่ energy แบบเกินร้อยเกินล้านทุกวันค่ะ ก็ดีใจมากๆที่ได้มงมาค่ะ
นอกจากมงแล้วจริงๆเราได้รางวัลพิเศษเจ็ดรางวัลเลยด้วยเกินฝันไหมคะ
กวาดเรียบเลย
เออ
เกินค่ะ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆคนแล้วก็แม่ด้วยนะคะ ที่เลือกลิลลี่ค่ะ เพราะว่าทำเต็มที่แล้วค่ะ
อย่างการเตรียมตัวเหรอครับเป็นไงบ้างครับที่มาประกวดวันนี้
เรา
อ่า การเก็บตัวก็สนุกค่ะสำหรับหนูหนูรู้สึกว่ามันเป็นการเก็บตัวที่เหมาะกับลี่มากๆเลยค่ะ เพราะว่า อืมมันเป็นอะไรที่แปลกใหม่มากหนูรู้สึกว่าหลาย ๆ จังหวัดน่าลองอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่าทำให้เห็นเลยว่าแต่ละคนคือ energy ต้องเยอะจริง ๆ เพราะว่าทุกกิจกรรมคือเหนื่อยมาก แล้วก็สนุกมากๆเลยค่ะ เพราะว่ามันฝึกความอดทนแล้วก็ได้อยู่กับแม่แม่เยอะมากๆเลยค่ะ ก็ชอบค่ะ
เราต้องไปสู้กับอีกเจ็ดสิบหกจังหวัดเราจะเอางัดอะไรในตัวเราเออไปสู้เขา
อะไรไปสู้
ก็หนูจะงัดทุกอย่างที่หนูมีในตัวเลยค่ะ ไปสู้เขา
คิดว่าเราต้องเรียนรู้อะไรเพิ่มอีกไหม
ก็เรียนรู้หลาย ๆ อย่าง หนูก็จะรอเรียนรู้หลาย ๆ อย่างจากแม่กันค่ะ เพราะหนูมั่นใจว่าแม่กันสามารถพาหนูไปตรงจุดนั้นได้จริง ๆ ค่ะ
รองหนึ่งนะคะวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง
ก็ยินดีกับลิลลี่ด้วยนะคะที่ทำตามความฝันได้ส่วนหนูรองหนึ่งก็หนูก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆเลยค่ะ แน่นอนค่ะว่าปีหน้ายังมีอีกสามารถไปต่อได้อีกค่ะ แล้วก็ขอให้ลิลลี่ก็สู้ๆเป็นกำลังใจให้ตลอดใช่เพราะว่าในกองเราก็อยู่ด้วยกัน เราก็เล่นด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย น้องก็น่ารักเป็นน้องที่น่ารักคนหนึ่งก็เหมาะสมแล้วค่ะ
อย่างวินาทีที่จับมือกันได้มีการพูดคุยอะไรกันไหม
พูดคุยค่ะก็ถ้า
เราพูดว่าอะไรบ้าง
ถ้าลี่ได้ก็ยินดีด้วยนะคะ แล้วก็ทำในกองใหญ่ให้มันเต็มที่รู้ว่าลี่แบบ สู้มามากๆ ไม่ว่าจะเก็บตัวอะไรคือกิจกรรมทุกอย่างคือเก่งมากอะเก็บตัวได้แบบ energy เยอะมากๆเลยค่ะ คือสมมงทุกประการค่ะ
เรา
นะคะลองสองนะคะเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างครับวันนี้
ก็รู้สึกว่าเกินความคาดหมายเหมือนกันค่ะ เพราะว่าตอนแรกคิดอาจจะแบบว่าเป้าหมายของเราคือ top ห้าค่ะ แต่ว่าก็ขอบคุณแม่กันด้วยนะคะ ที่เห็นในความสามารถนะคะ ที่จนมาถึง top สามเลยค่ะ
แล้วเราเป็นคนจังหวัดเลยด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เป็นคนจังหวัดเลยแท้ๆค่ะ
ภูมิใจไหมครับที่ได้สาวงามจังหวัดเลย
ภูมิใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกที่ลงจังหวัดตัวเองด้วย แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้เข้ารอบลึกด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ลี่คะหลังจากนี้เรารู้สึกว่าจะต้องปรับดังด้านไหนเพิ่มไหมตัวเราอยากปรับไม่ว่าจะ performance ตอบคำถามหรือว่าเรื่องของหลายๆคนอยากให้เราฟิตหุ่นด้วย
ใช่ค่ะก็อย่างแรกเลยก็จะฟิตหุ่นแล้วก็อ่าฝึกเรื่อง business แล้วก็เรื่องเดินด้วยค่ะปรับบุคลิกภาพให้ดีขึ้นแต่จริงๆในตอนที่หนูจะปรับพวกนี้หนูก็จะปรับทุกอย่างไปด้วยคือหนูจะพัฒนาทุกเรื่องอยากให้แบบว่าเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่เก่งที่สุดให้ได้
ตอนนี้เราแฮชแท็กเราไปกระหึ่มโซเชียลเลยใจแม่มามากๆหลายๆคนแบบจากตอนแรกไม่ได้เชียร์ลี่นะ เห็นวันนี้เขาเชียร์ลี่กันมากเลยอยากจะขอบคุณอะไรแม่ๆที่เชียร์อยู่ทางบ้านไหมคะ
ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เชื่อมั่นในตัวลี่แล้วก็เชื่อว่าลี่ทำได้แล้วลี่ก็ทำได้จริงๆแล้วค่ะหนูเอามงมาฝากแม่ทุกคนแล้วค่ะ
ค่ะแม่ขาฝากหน่อยค่ะให้ติดตามน้อง
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะลิลลี่นะคะมิสแกรนด์เลยนะคะ น้องอาจจะยังไม่ได้เก่งหรือ perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่ากันเชื่อว่าน้องสามารถเกลาและน้องมีอะไรให้เล่นอีกเยอะ เราอาจจะไม่ได้เก่งหรือ perfect สวยสู้กับ อีกทั้ง เจ็ดสิบหก จังหวัด แต่เราจะเป็นจังหวัดที่ฆ่าไม่ตายแน่นอนค่ะ ขอบคุณค่ะ เออ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยว insert ก่อนนะคะ
อินเสิร์ตค่ะเนาะ